ถ้าเผื่อ ไม่ได้รับการเฝ้าระวังนะครับ คนไข้ก็มักจะมาหาเราด้วยอาการ เบื่ออาหารนะครับ คลำก้อนได้ที่ท้อง น้ำหนักลด หรือบางครั้งมีน้ำในช่องท้องนะครับ หรือมีการบวมเกิดขึ้น บางรายก็อาจมาด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือดได้ อาการดังกล่าวนี้มักเป็นในระยะที่โรคค่อนข้างจะลุกลามมากแล้วนะครับ การตรวจเฝ้าระวังที่ใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือการเจาะเลือดและก็การทำอัลตราซาวด์นะครับ โดยมักจะทำทุกๆหกเดือนครับ เราก็จะ เจอก้อนได้นะครับ แล้วก็สามารถให้การรักษาได้โดยทันท่วงทีครับ การรักษาที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็มีได้ตั้งแต่การจี้ไฟฟ้า การทำผ่าตัดนะครับ การให้ยาเคมีบำบัดที่ได้ผล ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตลอดจนสามารถทำการ ปลูกถ่ายตับเปลี่ยนตับใหม่ได้นะครับ ทำให้คนไข้หายจากโรคได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามีความเสี่ยง เราทำการเฝ้าระวังนะครับ เราก็จะเจอโรคในระยะเริ่มต้นนะฮะ ผู้ป่วยก็สามารถหายจากโรคนี้ได้ครับ
ร่วมบริจาคกับมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโรคตับ โดยสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ หรือโอนผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิตับแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี หกหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้าห้าสาม โดยยอดบริจาค เก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ทางธนาคารกสิกรไทยจะร่วมสมทบให้อีก เก้า บาทต่อรายการ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่